โดยสบายด
โดยสบายดี
ี อืม อ่ะทุกคนมามื้อนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะซึ่งมาหาทางสาวโสดเราคือเก่าแต่สาวโสดคนนี้ก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่สำหรับช่องของบ่าวสีลัดเนาะมาเป็นครั้งแรกอ่ะก่อนอื่นก็ เอฟ ซี คือสิอยากรู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแหละมีชื่อว่าแนวใดเนาะ
นก โดยชื่อนก
ชื่อนกบ่
โดย โดย
สาวนกอายุเท่าใดแล้ว
ยี่สิบแปดปี
อายุยี่สิบแปดปีอายุยี่สิบแปดปีนี่ที่ผ่านมาเคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
เคยแล้ว
เคยมีแล้วเนาะ
โดย โดย
ได้อยู่เป็นโสดมานี่ได้จักปีแล้วเนี่ย
สองปี สองปี
สองปี
สองปีปลายๆนิด
อ๋อ <laughs> มีลูกบ่
ๆ โดยมีแล้ว
ลูกจักคนน่ะ
สี่คนแล้ว
มีลูกสี่แล้วบ่
โดย
อ้าลูกสี่คือยังงามแท้ทุกคนอ่ามีลูกสี่คนจักปีแล้วลูกตัวนี้นะ
โดย ผู้ใหญ่เก้าปี ไอ้ผู้ที่สองแปดปี ผู้ที่สามกำลังเจ็ดปี ผู้ที่สี่นี่สองปีปลาย
<laughs> ก็คือสามคนนี่ปีปีปีชนปีบ่
<laughs> โดย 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 ไล่หลังกันเลย
อ๋อ อืมๆสิขออนุญาตแบบเออกับคนเก่านี่จะเลิกลากันบ่
โดยคนแรกอะคนอุบล ลูกนำกันสามคนน่ะนะ คนที่สองนี่มีลูกนำกันผู้หนึ่งคนลาวอันนี้
แสดงว่าเอื้อยนี่มีมีมีสองมีผัวสองเทื่อแล้ว
โดย โดย
ก็คือเลิกลากันหมดเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่าผัวที่เป็นคนไทยน่ะมีลูกนำกันสามคน
โดย โดย
อ๋อก็คือแล้วแล้วปัจจุบันนี่ก็คือตัดขาดหมดทั้งสองแล้วแม่นบ่
โดยตัดขาดหมดแล้ว
อืมบ่มีหยังเกี่ยวข้องกันแล้วเนาะ
หมดทั้งสอง โดย
อืมก็เลยมื้อนี้ก็ได้ออกมาเปิดเปิดจั่งใดเปิดใจ
โดย
อ่าอยากมีผู้บ่าวหรือว่าอยากมีคู่ชีวิตใหม่บ่
โดย โดยก็อยากมีคนคุยแบบ <laughs>
อืมคือพร้อมคักแน่บ่รอบนี้
คิดดีแล้วพร้อมแล้ว
คิดดีแล้วคิดคิดแล้วคิดอีกแล้วแม่นบ่
<laughs> พร้อมเปิดใจ
พร้อมเสมอเนาะ
<laughs> โดย
อืมอ้าวมาเปิดใจรอบนี้แบบว่าได้คิดไว้อยู่บ่ว่าสิเปิดใจให้ผู้บ่าวทางใดเข้ามาโอ้มาลมในรอบนี้
ก็ได้สู่ทาง
ได้ทุกทางได้ทุกบ้านทุกเมืองทุกแขวงแม่นบ่
โดยฝั่งไทยฝั่งลาวได้เบิด โดย
อ๋ออือๆคือบ่ได้จำกัดเนาะเรื่องคนทางใด
โดยโดย
และและทางสาวนกนี่มักผู้ว่าแบบผู้ชายอายุหลายบ่หรือว่าแนวใด
ก็มักคนผู้ชายอายุหลายกว่าอยู่ มักแบบอายุหลายกว่าเจ้าของขึ้นไปแบบนี้
เป็นเป็นแนวใดคือว่ามักคนอายุหลายกว่านี่
ก็ บ่ บ่มักเด็กน้อย บ่มักอายุน้อยกว่า
บ่มักเด็กน้อย
โดย
ส่ำกันนี่ได้บ่อายุส่ำกัน
ก็ส่ำกันก็ได้อยู่
ให้โอกาสเนาะเอาง่ายๆคืออายุส่ำกันขึ้นไปเนาะ
โดย โดย
อืมยี่สิบแปดขึ้นไปถ้าแบบว่าถ้ามีแบบหนุ่มคนแบบจั่งใดห้าสิบหกสิบจั่งซี้นะเจ้าก็สิลมนำได้อยู่บ่
ลมได้ ลมได้
ลมได้เนาะ
โดย
บ่ได้ติว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นหยังติเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าส่วนหลายนี่ก็หลักๆเลยแม่นจะอ่าหนุ่มๆแบบคนที่เป็นโสดอายุประมาณนี้จะทักเข้ามาหลาย
อ๋อ โดย โดย
ก็ก็บ่ได้ติเพิ่นเนาะ
บ่ติ
<laughs> ก็คือแบบอ่ามาเปิดใจในรอบนี้แบบว่าทางถ้าสมมุติว่าได้ลมกับไผสักคนเนาะหรือว่าอาจจะเป็นคนทางไกลจั่งซี้หั้นนะ
โดย
แล้วอยากได้เจ้าไปอยู่นำนี่จะไปได้บ่
ก็ถ้าให้ไปอยู่เลยแบบนี้ไปบ่ได้แบบนี้
แบบแบบ
เพราะว่าก็มีภาระนี่นะทางนี้ พ่อแม่ลูกแบบนี้บ่มีคนเบิ่ง ถ้าไปไปมามาน่ะได้อยู่
อืม
ไปอยู่เลยน่ะบ่ได้
ไปมาได้อยู่
โดย
อ๋อบ่มีผู้เบิ่งอั่นพ่อกับแม่
โดย
ทางเจ้าเป็นลูกสาวเดี่ยวบ่
บ่มีพี่น้องนำกันอยู่สามคนตอนนี้ เอื้อยก็แบบบ่ค่อยเต็มปานใดนะ
อืม
มันก็ไปแบบนี้ ไปเรื่อยเรื่อย
อ๋ออ๋อๆๆ
น้องสาวก็เขามีครอบครัวของเขาแล้วนั่นก็อยู่ไทยพู้นแหละ
ก็ออกเรือนบ่
โดย
อืมก็เลยแบบหน้าที่เจ้าก็คือต้องดูแลเลี้ยงพ่อแม่
โดย โดย
อ๋ออ๋อๆอะพ่อกับแม่เพิ่นอายุหลายปานใดตอนนี้
พ่อไอ้หก หกสิบหกแล้ว แม่หกสิบสี่
โอ้เพิ่นอายุหลายแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วติบ่จั่ง
พ่อเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้พ่อน่ะ ขาเพิ่นพิการนะ ขาเพิ่นบ่ดี ย่างได้ก็
อ๋อ
ย่างไปบ่ไกลเมื่อย
โดยโดยโดย
โรคประจำตัวนำ ก็มีแต่แม่เอาหลานให้แบบนี้
อ๋อ มีแต่แม่อ๋อแล้วได้พาพ่อไปหาหมอหาหยังอยู่บ่
ก็มีแต่ซื้อยามากินบัดนี้เวลาโรคประจำตัวเพิ่นขึ้นก็ซื้อยามากินเอา
อืมมีมีแบบว่ารักษาหายขาดอยู่บ่
แบบบ่
บ่มีมีแต่กินยาบรรเทาไปแม่นบ่
โดย โดย แม่น
อ๋ออือๆๆก็คือคือคือนี่เป็นเป็นเรือนแบบเรือนหลักเรือนใหญ่เลยบ่ตัวนี้นะ
โดย แม่น เป็นเรือนพ่อเลย อันนี้เป็นเรือนหลังแรกเลยอันนี้
อ๋อ <laughs> และอ่าคือเจ้าเคยสร้างครอบครัวมานี่ก็ยังบ่ได้ออกเรือนออกชานมาคือมาอยู่นี่แม่นบ่
<chuckles> ยังโดย แม่น
อ๋ออือๆๆๆอ่าก็คือแบบว่าคือเจ้านี่ถ้าว่ามีครอบครัวนี่ก็ไปไปได้แต่ก็บ่ได้ว่าไปอยู่เลยเนาะ
โดย โดยไปได้
อ่าไปๆมาๆ
ไปอยู่เป็นเดือนได้อยู่แบบนี้ แต่แบบไปอยู่ประจำเลยนี่บ่ได้แบบนี้
อืมไปแบบฮอดฮอดเดือนก็อยู่ได้แม่นบ่
โดย ได้ได้ไปไปมามาแบบนี้
เออไปพู้นเดือนหนึ่งมาพี้เดือนหนึ่งว่านี้เนาะเออ <laughs> ก็คือได้อยู่ทุกคนเลยอืมอ้าวก็คือบ้านเจ้านี่ก็อุดมสมบูรณ์เนาะ
โดย <chuckles> โดย
แบบว่าแบบเป็นธรรมชาติดีเนาะเออเฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่อยู่ในเรือนตอนนี้นะ
<chuckles> ตอนนี้ปลูกมัน หลังเรือนปลูกมัน
ปลูกมันบ่
โดย โดย
อ๋อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ด บ่มีนา
บ่มีนาบ่ก็คือข้าวน้ำจำปานี่ก็
ซื้อกินได้
รายได้จากขายมันนี่บ่
ก็หารับจ้างนำ <chuckles> โดย
อ๋อสมทบใส่กัน ก็คือว่าเนาะมันน่ะเบิดปีหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะได้เงิน
แม่นแม่น
อืมแสดงว่าทุกมื้อนี้ก็หาเงินซื้อข้าวกินอยู่แม่นบ่
โดย แม่น บางเทื่อก็ไปช่วยหมู่ หมู่มาหานี่ บางเทื่อก็เอาข้าวนำเขา
อ๋อเพิ่นว่าเรา
เขา
เราบ่มีเฮ็ดเราก็เอาแรงเราเนาะไปแลกเอาเนาะ
โดย แม่น
อืมใช่อยู่แต่ก็แบบข้าวอยู่ข้าวกินนี่ก็บ่เคยขาดติบ่หรือว่าแนวใด
โดย ก็ซื้อไว้ บางเทื่อก็ติดหนี้แบบนี้ ติดหนี้เอา เขาอาทิตย์หนึ่งเขาสิมาเทื่อหนึ่ง พวกขายข้าว
อ๋อ
เขาก็ให้เซ็นแบบนี้
แบบว่าจั่งว่าแบบ อ่า หมุนเงินบ่ทันแล้วเนาะ
โดย
อ่า ก็เซ็นเพิ่นไว้ก่อนเนาะ เราก็ค่อยไปหามาคืนเพิ่นทีหลัง
โดยแม่น โดย
ข้าวแบบซื้อแต่ละเทื่อนี่เป็น เป็นกระสอบบ่หรือว่าเป็นกิโล
เป็นกระสอบ
เป็นกระสอบเลยบ่
โดย
สอบหนึ่งหลายปานใดทุกมื้อนี้
เจ็ดแสนปลาย
เจ็ดแสนปลาย สอบข้าวสารเด้เนาะ
ข้าวสารโดย เจ็ดแสนห้า ประมาณนี้แหละ
โอ้ สอบหนึ่งนี่กินโดนได้ปานใด
ก็ประมาณเดือน
เดือนหนึ่งแม่นบ่ อืม ไคอยู่เนาะ สอบ สอบละเดือนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ย้อนว่าอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ต่อสอบนี่ก็แพงแหน่เนาะ <laughs> อืม
อืม <laughs> โดย กระสอบละเดือน
โดยโดยโดย แล้วลูกนี่ก็เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ผู้ใหญ่เพิ่น
ยังบ่ได้เข้าอยู่
ยังบ่ได้เข้าบ่ ยังบ่ได้เข้าจักคนเลยแม่นบ่
โดย โดย
คิดว่าสิส่งเพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่บ่
ก็คิดอยู่ คิด คิดว่าสิส่งเข้าโรงเรียนอยู่ แต่มันก็หมุนเงินบ่ทันอ้าย หมุนเงินบ่ทัน
อืม
หาผู้เดียวมันหลายทางจ่ายแบบนี้
โดยโดยโดย ต้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งจังหวะมันเนาะซั้นเนาะ
โดย
อ่า ถ้าคิดว่าเรามีเงินแบบ เออ มีแบบทุนแบบหนุนหลังเนาะ
โดย
อ่า ถึงอยากจะส่งเพิ่นเรียนได้ เพิ่นก็อยากเข้าโรงเรียนอยู่บ่ผู้ลูกอะ
โดย เพิ่นอยากเข้าอยู่ใด อยากพาเพิ่นเข้าอยู่
อ๋อ โดยโดยโดย คือผู้หญิงหมดบ่ลูกเจ้าน่ะ
โดย ผู้หญิงเบิดสี่
เพราะว่าเห็นแต่ผู้หญิงเนาะ เพิ่นก็อืม
โดย ผู้เอื้อยน่ะบ่อยู่จักไปไส
บ่ <laughs> เพิ่นก็บ่
<laughs>
บ่ได้ดื้อบ่ได้หยังติบ่
ก็บัดดื้อก็ดื้อเดะ
เป็นมักช่วงบ่ อืม
<laughs>
ไคอยู่ซั้นเนาะ อืม อือๆ อ้าว ถ้าสมมุติก็คือ คือเจ้าแบบว่าเคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะ แล้วก็มีลูกอยู่สี่คน
โดย โดย
ผ่านมาก็เคยมี มี อ่า สามีสอง สองคนเนาะ
โดย
อืม ถ้าเกิดว่ามีอีกเทื่อนี้นี่จั่งใดแบบ เอานี่ก่อนแบบคนที่ผ่านมานี่เคยแต่งงานหมดคุคนบ่
ก็แบบเฮ็ดฮีตเอา
เฮ็ดฮีตผูกแขนจั่งซี้บ่
โดย แม่น
อืม ค่าสินสอดค่าหยังก็แบบยื่นหมดเลยบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่เบิดแบบค้างไว้แบบนี้
อ๋อ เดี๋ยวสิขอถามแบบนิดหนึ่งก็คือเกี่ยวกับคนไทยเนาะ
โดย
แบบค่าสินสอดเจ้าหั้นนะแบบแนวใด
ก็มัน มันโดนแล้วจำบ่ได้คือกัน
บ่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นยื่นยื่นให้อยู่บ่ค่าสินสอด
โดย ให้ ให้
อ๋อ
พี่น้องเขามาแหละ มื้อขอ มื้อผูกแขนน้อย
อือๆๆ
เขามาแต่เป็นสิบพู้นแหละตอนนั้น เขาก็มาผูกจะดี
อ๋อ
มาขอให้จะดี
เฮ็ดตามฮีตหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม อือๆๆ ถ้ามีรอบนี้จั่งใดสิจัดงานแต่งบ่หรือว่าเฮ็ดฮีตน้อยคือเก่า
ก็ผูกแขนน้อยเอาก็แล้วบ่ยาก
แค่น้อยก็แล้วแม่นบ่
โดย บ่ต้องเฮ็ด
ง่ายง่ายสบายสบายเนาะ
โดย เอาแบบง่ายง่ายเอา
ขอแต่ว่าคนที่เข้ามานี่มีความจริงใจก็พอเนาะ
โดย โดย
อืม เฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่แต่ว่าขึ้นคนเนาะผู้ที่สิเข้ามาหาเรานี่เป็นคนดีแล้วพอเนาะ
แม่น <laughs>
อืม และสำหรับ อ่า ในความส่วนตัวของสาวนกนี่แบบมักผู้ชายในรูปแบบใดแหน่
ก็ผู้ชายรูปแบบใดบ่
โดย
ก็ได้เบิดนะ
บ่ บ่มี บ่มีข้อจำกัดว่าผู้ชายต้องเป็นแนวนั้นแนวนี้แม่นบ่ นิสัยเพิ่นแนวใด
ก็ ก็เอานิสัยดี <laughs> ก็บ่แบบ
ขอนิสัยดี หลักหลักแน่นอนรวมรวมเลยนิสัยดีแล้วพอเนาะ
แม่นแม่น คุยเข้าใจกันแบบบ่ต้องอิหยังกันแล้ว
อืม โดยโดยโดย บ่ต้องแบบ เออ เลิศหรูอิหยังมากมายก็ได้ติเนาะ
แม่น
อืม ขอแต่เป็นคน
ข้อยเป็นคนง่ายง่าย
คนดีซะเนาะ เอาง่ายง่ายรวมรวมแม่นบ่
<laughs> แม่น
<laughs> อา เป็นคนดีนิสัยดี
ขอคนดี คนจริงใจอะ
อ่า แล้วก็รับลูกรับเต้ารับพ่อแม่เราได้เนาะ
โดยแม่น แม่น
อืม ตัวนี้แหละตัวที่สำคัญ คือการที่จะเข้ามาจีบสาวนกนี่ก็ ก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าสาวนกนี่ก็ อ่า เคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะ แล้วก็มีลูกอยู่สี่คนตอนนี้ก็
โดย
อ่า ต้องดูแลพ่อกับแม่แหละเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นรับได้ก็เปิดใจมาคุยกันเนาะ อืม ถ้าบ่ ถ้าแบบ แบบเพิ่นสนใจแบบอยากโอ้อยากลมนี่ติดต่อเจ้าได้ทางใดนี่นะ
ทั้งเฟซทั้ง LINE
มีทั้งมีเฟซมี LINE นำเนาะ
โดย
อืม สะดวก
มีเบอร์นำ ทั้งซิมไล ซิมไทย ซิมลาวก็ใช้
ใช้ได้บ่อยู่นี่กะ
โดย ใช้ซิมไทยตอนนี้
บ่ <laughs> เอาเว้าอีหลีบ่
<laughs> ใช้ทั้งสองซิมเลยตอนนี้
มันอยู่ใกล้กันบ่หรือว่าแนวใดนี่
โดยสัญญาณไทยเลย มันบ่ไกลแคมของอันนี้
อ๋อ หากรู้เดะนี่เนาะ
ใช้ทั้งสองซิมเลยตอนนี้
คันว่าว่าแบบผู้บ่าวไทยสิข้ามมาหลิ้นนำนี่ก็สะ ง่ายอยู่บ่นี่
ง่ายง่ายมาบ่ยาก
บ่ยากแม่นบ่
โดย
แบบทาง อั่น กฎหมายในบ้านนี่ก็บ่ได้ยุ่งยากหยังติบ่
บ่ บ่ยาก บ่ยุ่งยาก
อืม แบบเพิ่นมาเที่ยวมาหยังนี่ได้เนาะ
โดยโดย
อืม ย้านว่าเห็นบ่าวไทยมาเล่นมาเที่ยวมายามโพด เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่หุ้มฮึกนี่บ่แรงเนาะ
มาได้มาได้ บ่
<laughs> เคยมี เคยมีคนมาอยู่บ่
ก็
นอก นอกจากอั่น
มีแต่พ่อเด็กน้อยมาแต่กี้
คนเก่า
เขามาแต่กี้
อ๋อ เพิ่นก็บ่ได้ยุ่งได้ยากเนาะ
ก็พวกพี่น้องเขาก็ ก็พา อั่น คนไทยมาอยู่เดะ พวกพี่น้องอยู่แคมของ
อืมๆอืม
ก็ง่ายอยู่ บางคนก็มาอยู่เป็นเดือน
เผื่อไว้
มันเป็นพาสปอร์ต อั่น ท่องเที่ยวหั้นน่ะคนไทยบางคนก็มาเป็นเดือนก็ได้
อ๋อ อ๋อ ๆ ไคอยู่ซั้นเนาะ ก็ถามเผื่อไว้เผื่อว่ามี อั่น เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นอยากมาหลิ้นมาเยี่ยมมายามนำหั้นนะ
โดย
ให้เพิ่นมาอยู่บ่ถ้าเพิ่นสิมา
มามาได้ เพิ่นอยากมา
มาได้เนาะ
โดย
อืม มา มาอยู่เลยเดะซะ
<laughs>
<laughs> อืม คือตั้งแต่นับตั้งแต่มื้อนี้เนาะ แบบสมมุติว่ามีเข้ามาลมนี่ กะว่าอีกจักเดือนจักปีจะแบบ เออ สิสร้างครอบครัวนี่อีกหั้นนะ
ก็ต้องคุยกันไปก่อน เอาคุยโดนโดนแหน่หน่อยหนึ่งเผื่อแน่ใจเนาะ
เอาเวลาในการคุยบ่
โดย
อืม ใช้ในเวลาคุยเนาะ
โดย
ว่าสิไวหรือช้าเนาะ อ๋อ อ้อ ๆ ๆ
ได้ร้อยนะร้อยนาทีเลย
แต่ ผู้บ่าวแบบ เออ เพิ่นอาจจะกิน กินเหล้าบ่ สูบยาจั่งซี้น่ะ เจ้าก็มักอยู่บ่
ก็ได้อยู่ แต่ก็กินพอประมาณ กิน
อือ กินพอประมาณบ่
กินเป็น กินเหล้าก็กินเวลาเป็นเวียกเป็นงานแบบนี้นะ
อืม
เจอหมู่เจอคู่ก็กินได้แบบนี้ ก็บ่ให้กินประจำปานใดหั้นนะ <laughs>
โดนเจอกัน <laughs> อ่า หลักหลักแบบที่เจ้านี่บ่มักเนาะ ใน ในสิ่งที่ผู้ชายเห็นแล้วคือว่า อ่า ผิดหูผิดตาหรือบ่มักในนิสัยนี่คือ คือส่วนใด แบบใด
ก็
งามดี
ผู้ชายเจ้าชู้ บ่มีความรับผิดชอบแบบนี้
เจ้าชู้ บ่มีความรับผิดชอบ
แล้วก็พวก อันใดล่ะ เกี่ยวกับเล่นแบบพวกอันน่ะ สิ่งเสพติดแบบนี้บ่มัก
ยา ยาบ้า
โดย โดย
ยาสิ่งเสพติดนี่คือบ่มักที่สุดเนาะ
บ่มักเลยแบบนั้น
อืม คือเห็นนี่ก็บ่อยากเหลียวแลพู้นแหล้วเนาะ
โดย แม่น
อืมถ้าว่า
แบบนั้นบ่เอาเลย
บ่เอาเลยเนาะ เลยสมมุติว่าเพิ่นอาจจะเคยมีประวัติแบบนั้นมาแต่ว่าปัจจุบันนี้เลิกจั่งซี้นะ
โดย แม่น
ให้โอกาสเพิ่นได้ลมเจ้าอยู่บ่
อั่น ก็ ก็ลมได้ก็ลองลมกันได้ คุยกันได้
ถึงว่าจะเคยติดเคยเป็นมาก่อนแต่ว่าปัจจุบันนี้เลิกเนาะ
โดย โดย
อืมก็ให้โอกาสเบิ่งเนาะ
บ่เป็นหยังอะนะ ให้โอกาสได้
อืมแต่เพิ่นก็ยังให้โอกาสตัวเองเนาะได้เลิกอิหยังหั้นเนาะ
โดย
อืมอือๆก็ถามเผื่อไว้มันเพราะว่าผู้ชายแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันเนาะแต่ละคน
โดย แม่น
อืมคือคุยโทรศัพท์นี่ก็สัญญงสัญญาณนี่ก็บ่ได้ค้งได้ขาดหยังบ่
ก็เป็นบางเทื่อเดะ สัญญาณไทยก็เป็นบางเทื่อ
อืม บ่ในช่วงใดแบบ
แต่ก็มี มีตลอด แต่ก็บางเทื่อมื้อลมแรงแรงมันก็อาจสิขาดขาดหายหายสัญญาณไทย
มีตลอด ลมลมพัดสัญญาณหนีบ่ <laughs>
<laughs>
อืมแต่ว่าทางเจ้านี่แบบว่างคุยตลอดบ่หรือว่าแนวใด
ก็มื้อใดบ่ได้ไปเวียกก็กลางวันก็คุยได้
อื
สะดวกสุดก็คือตอนแลงแบบนี้
ม ตอนแลงแม่นบ่
โดย
คือคือเวียกหลักๆเฮ็ดทุกมื้อนี้เวียกหยังน่ะ
ก็รับจ้างทั่วไปก็เฮ็ดเวียกเรือนไปนำแบบนี้ เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนไป
อ๋อแบบ มีงานแบบเพิ่นจ้างมาได้เงินเราก็ไปแม่นบ่
โดย
เฮ็ดได้เราก็ไปเฮ็ดเนาะอืมอือๆๆคือคือเจ้าไปแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไผซะอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกให้หลานนี่ซะ
อีแม่ แม่ มีแต่แม่
แม่เป็นคนเฮ็ด
โดย เพิ่นยังเอาหลานให้ได้
อืม
ยังเฮ็ดเวียกเรือนได้อยู่แบบนี้
อ๋อ
เวลาเราไปเวียกเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเรือนให้ได้แบบนี้ ท่า
โดยโดยโดยก็ไคอยู่เนาะแม่เพิ่นก็หวังเพิ่นคือสิคือสิม่วนอยู่กับหลานเบิ่งนี่
โดย บัดหลานไปแล้วก็เอาแล้ว <chuckles> คิดฮอดหลานเลาก็ดาย
เงียบแม่นบ่ แม่นแหล้วเนาะผู้เฒ่าเนาะ
โดย
ได้อยู่กับหลานเพิ่นว่าได้หยอกเห็นหลานเล่นหัวหยอกร้ายกันก็ถึงถึงสิร้ายกันก็แม่นอยู่แต่ก็มันก็เวลาบ่อยู่นำกันมันก็คิดฮอดเนาะ
แม่นโดย
เด็กน้อยกับผู้เฒ่าเพิ่นอืมอือๆอ่ะโอเคทุกคนถือว่ามามื้อนี้ก็ไกลพอสมควรเนาะเพื่อสิมาฮอดบ้านสาวโสดเราทุกคนเลย <laughs> อ่ามาครั้งนี้ก็จะบ่ให้หนุ่มๆผิดหวังหรือว่าทางสาวโสดเราก็ผิดหวังคือกันทุกคนเลยถ้าหนุ่มๆผู้ใดคลิปนี้แล้วมักฮักสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะ
<chuckles> โดย <chuckles> โดย
อ่าทางเราก็สิมีทางติดต่อให้ก็คือเฟซแล้วก็ LINE เนาะ
โดย
อืมอ่ะๆโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอจบไว้ก่อนเพื่อแบบว่ามีข่าวสารมื้อหน้ามื้อในแบบเออเพิ่นมีข่าวดีคบหากับหนุ่มทางใดเราก็ถ้ามีโอกาสก็สิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี รับรู้นำกันทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อโดยอ่ะสบายด
โดย ๆ สบายีดี